สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 14 นาฬิกากับดิฉันชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สั่งระดมเทคโนโลยีและเครือข่ายมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ตั้งวอลรูม 24 ชั่วโมง เร่งช่วยเหลือพื้นที่เสี่ยงจากเหตุการณ์พายุวิภา นางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว เผยว่าฝนที่ตกหนักจากอิทธิพลพายุวิภา อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ จึงสั่งตั้งศูนย์บัญชาการวิเคราะห์สถานการณ์วอลรูมตลอด 24 ชั่วโมงโดยใช้เทคโนโลยีดาวเทียมและระบบคลังข้อมูลน้ำ วิเคราะห์และคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงแบบเรียลไทม์พร้อมส่งต่อข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันได้ประสานเครือข่ายมหาวิทยาลัยในพื้นที่เสี่ยง เตรียมพร้อมบุคลากร อาสาสมัคร และปรับพื้นที่เป็นศูนย์พักพิง หากมีการร้องขอ และจะนำเทคโนโลยีเข้าช่วยเหลือ เช่น โดรนบินส่งของ เรือ Wi-Fi บ้านสำเร็จรูป ที่นอนยางพารา และเครื่องกรองน้ำแบบพกพาเป็นต้น พร้อมย้ำประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์น้ำรายวันผ่านเว็บไซต์และแอป Thai Water ได้ ด้านดร.รอยบุญรัศมีเทศ ผอ.สถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำระบุ พายุวิภาเริ่มอ่อนกำลัง แต่ยังทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วง 23 ถึง 28 กรกฎาคมนี้ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคตะวันตกของภาคใต้ และระดับน้ำในแม่น้ำเริ่มล้นตลิ่ง ตำรวจกองบังคับการปราบปรามเข้าจับกุมนายพิชยุ ประธานมูลนิธิแห่งหนึ่ง หลังพบว่ามีพฤติกรรมทุจริตเงินบริจาค จากการจัดงานระดมทุน อ้างว่าจะนำเงินไปช่วยเหลือด้านการศึกษาและผู้ประสบภัย การสืบสวนพบว่านายพิชยุและพวกได้วางแผนถอนเงินบริจาคกว่า 1 ล้านบาทออกจากบัญชี โดยมีเจตนานำเงินไปใช้ในทางมิชอบ การจัดตั้งสถาบันดังกล่าวเป็นเพียงอุบายเพื่อหลอกลวงประชาชนให้บริจาคเงินเท่านั้น เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ปิดท้ายกันด้วยข่าวกีฬา ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่ไดนามิกฟุตบอลแคมป์จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน 2025 ที่ประเทศเวียดนาม โดยการฝึกซ้อมครั้งนี้ฟุโตชิ อิเคดะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น เน้นการปรับสภาพร่างกายและทำความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลที่จะใช้ในการแข่งขัน โดยใช้เวลาฝึกซ้อม 1 ชั่วโมงครึ่งสำหรับแข้งสาวไทย จะเก็บตัวฝึกซ้อมที่แคมป์นี้ไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคม โดยมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง 2 นัดก่อนจะมีการคัดเลือกเหลือ 23 คนสุดท้าย เดินทางไปประเทศเวียดนามในวันที่ 3 สิงหาคม โดยนัดแรกทีมแข้งสาวไทยจะพบกับอินโดนีเซียในวันที่ 6 สิงหาคม เวลา 16:30 น.
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
รับชมทันข่าวช่วงต่อไปเวลา 15 นาฬิกาสวัสดีค่ะ